สวัสดีครับวันนี้ปลาวาฬจะพามาส่งของที่สีลมนะครับ ตามปลาวาฬมาเลยครับ สไปจากไอทูมาครับปลาวาฬไปส่งของครับ
แล้วก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้สั่งของจาก itruemart สะดวกรวดเร็วทันใจดีค่ะ
อยากเจอปลาวาฬเข้าไปซื้อของในเว็บ itruemart.com นะครับเย้